สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาทำการแก้ไขประตูหลังบ้านนะครับ ช่างเก่าที่ติดไว้ตั้งแต่แรกที่ว่าเราจ้างเขามาติดมันเป็นตัว ดีเบต หรือตัวรีเวทยิงไว้นะครับเราก็ทำการบ่งตัวรีเวทออก เพราะว่ามันขาดนะครับไอตัวกันแมลงกันพวกอะไรเข้าเนี่ยมันขาด เราก็บ่งออกมานะครับแล้วเราก็ ทีแรกอะผมก็ยัดใส่กลับไปอย่างเดิมนะครับแต่เรามาพิจารณาแล้วเฮ้ยมัน เดี๋ยวมันก็หลุดอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยทำการถอดมันออกนะครับเงี้ยเอาโดยใช้สกรูไล งัดมันออกพอมันเป็นอลูมิเนียมแบบบางนะครับไม่ได้หนามากแต่ก็โอเคอยู่ พอออกได้มันก็จะเป็นร่องห่างครับผมก็ทำการ กลับด้านนะครับกลับด้านในส่วนเอาที่ว่าที่มันไม่มีรอยยัดกลับไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ค้อนตี ไล่ตีให้มันทั่วนะครับค่อยๆตีเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้รองกลัวกระเบื้องมันแตกก็ค่อยๆตีให้มันอยู่ พออยู่เสร็จผมก็ทำการเพื่อความมั่นใจ เราก็ทำการหยอดกาวตาช้างแต่ผมจะหยอดแค่ด้านเดียวนะครับเผื่อแบบมันขาดอีกเราอาจจะซื้อมาเปลี่ยนใหม่ และที่เหลือเราก็ รูเก่าเราก็ทำการใช้น็อตสกรูยิงเข้าไปเลยครับเป็นน็อตสกรูยิงเหล็กที่ผมเก็บไว้นะครับช่างเขามาทำฝ้าแล้วมันหล่นผมก็เลยเก็บไว้ เนี่ยเราก็ได้ใช้ประโยชน์จากของเหลือนะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปทั้งหมด5ตัวนะครับ พอเรายิงครบนะครับเราก็ ตรวจทานความเรียบร้อยให้ดีนะครับว่าเปิดปิดมันปกติไหมอันนี้ก็ตรวจทานความเรียบร้อยเปิดปิดปกติก็โอเคครับเป็นอันเสร็จครับ